CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นจี eFootball ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนแท็กติก long ball ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 28 มกราคม 2568 นะครับมีคนอยากได้แผน long ball นะครับผมก็ได้รวบรวมทั้งแผนใหม่แผนเก่านะครับโดยที่ เราไม่ต้องแต่งแผนด้วยนะครับมาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นรูบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นรูบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ โอเคครับไปดูนะครับแผน long ball นะครับซึ่งเป็นแผนที่บอกเลยรับแน่นๆสวนกลับตึงๆนะครับดูแผนแรกครับแท็กติก long ball ครับรหัสแผน 4-4-2 ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 4ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะครับไฮลักรีโวไทยลีกครับกดเข้าไป ตามหาครับสโมสรลำพูนวอริเออร์รหัสแผน 4-4-2 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-1-2 นะครับนี่ครับหลัง 4 หน้าคู่นะครับเซนเตอร์ฟิล3ตัวเทคนิค long ball รหัสแผน 4-4-2 สโมสรลำพูนวอริเออร์ FC ครับไปดูแผนนี้ครับแผน meta ที่มาใหม่นะครับตรงนี้เป็นแผนใหม่นะครับเทคนิค long ball จะจ๋าเลยรหัสแผน113 1-13-1 นะครับโอเคกลุ่มที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับลีกสเปนดิวิชั่น2ครับ แล้วก็ตามหา สโมสรนี้นะครับรหัสแผน 1-13-1 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-1-3-2 ครับซึ่งเป็นทีมใหม่ที่มีแผนนี้ครับแท็กติก long ball จ๋าๆเลยรหัสแผน 1-13-1 ครับไปดูแผน meta อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็เทคนิค long ball นะครับ ซึ่งเป็นหน้าคู่หลัง 4 กลาง 4 ตัวครับรหัสแผน 1-2-12 ไปที่แต่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป แล้วก็เลือกที่ลีกเดนมาร์กครับ ตามหาครับสโมสรสุดท้ายเลยลาแผน 1 2 12 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 3 1 2 ครับเทคนิค long ball ครับลาดแผน 1 2 12 พี่น้อง ต่อไปไปดูหน้า 3 ครับเทคนิค long ball จ๋าๆนะครับลาดแผน 4 1 4กดที่แต่สโมสร ไปทีม setting ไปที่เบติมครับ สี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปเลือกที่ลีกเกาหลีครับกดเข้าไป แล้วก็ตามหา สโมสรนี้นะครับชื่อว่าลาแผน 414 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 3 3 ครับหลัง 4 หน้า3 center field 3 ตัวครับเทคนิค long ball ครับลาแผน 4 1 4 สโมสรชื่อว่า RB ครับไปดูหลัง 3 เทคนิค long ball กันบ้างครับตัวนี้กลางรุก 2 ตัวหน้าเดียว เทคนิค long ball ครับลาแผน 1 17 15ไปที่แต่สโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป แล้วก็เลือกที่ลีกตัวนี้นะครับเนชั่นแนล ตามหาพี่น้อง ทีมชาติคาซัคสถานลาแผน 1 17 15 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation 3 2 4 1 นะครับเทคนิค long ball จัดจ้าเลยครับลาแผน 1 17 15 ทีมชาติคาซัคสถานครับ ไปดูหน้า 3 กันบ้างครับ ซึ่งเป็น formation 4 3 3 นะครับ กลางทางหน้าก็ทางด้วยเทคนิค long ball ลาดแผนนะครับ 3 4 2ไปที่แต่สโมสร ไปทีม setting ไปที่เบติมครับ 3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่ National ตามหาครับทีมชาติอเมริกาและแผน 3 4 2 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 3 3 ครับแผนนี้ formation 4 3 ที่ยืนสวยแล้วนะครับหน้าทางกลางทางออกนะครับเทคนิค long ball ลาดแผน 3 4 2 ทีมชาติอเมริกาครับมาดูแผนนี้ครับยืนสวยเหมือนกันครับกลางรุกยืน สูงกว่าใครๆเลยนะครับเทคนิค long ball ลาดแผน 1 17 28 กูที่แต่สโมสร ไปทีม setting ไปที่พี่ทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนล ตามหาครับพี่น้อง เลื่อนหานะครับทีมชาตินี้นะครับบัลแกเรียครับลาดแผน 1 17 28 ก็ดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 2 3 1 ครับนะครับหลัง 4 กลางรุก 1 หน้าเป้านะครับกลางรุก มันยืนสูงกว่าแผนอื่นๆเลยนะครับลาดแผน 1 17 28 เทคนิค long ball ครับทีมชาติบัลแกเรียครับ ไปดูแผนต่อไปนะครับ ไปดูแผนนี้ครับผมโคตรจะชอบเลยนะครับเทคนิค long ball จ๋าๆเลยลาดแผน 48 21กูที่แต่สโมสร ไปทีม setting ไปที่เบติมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ทีนี้ตามหา National เลื่อนหานะครับเลือกที่ตรงนี้นะครับทีมชาติลาวหลัดแผน 4821 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 41 41 ตรงนี้ครับผมโคตรชอบเลยครับแผนนี้แท็กติก long ball จัดจ๋าเลยหลัดแผน 48 21 ทีมชาติลาวครับไปดูแผน meta นะครับแท็กติก long ball จัดจ๋าเหมือนกันครับหลัดแผน 48 18 ไปที่แต่สโมสร ไป team setting ไปที่ best team ครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ทีนี้ตามหา National เลื่อนหานะครับทีมชาตินี้นะครับพี่น้องทีมชาติฮ่องกงรหัสแผน 48 18 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 2 1 3 นะครับนี่ครับ long ball จัดจ๋าครับรหัสแผน 48 18 ทีมชาติฮ่องกงใช่นะครับ ไปดูแผนต่อไปนะครับไปดูหลัง 5 หน้าคู่นะครับซึ่งเป็นหน้าต่ำ1ตัวครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับทีมสวยรหัสแผน 1 17 9ไปที่แต่สโมสร ไป team setting ไปที่ best team ครับ ดูตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหา National ครับ แล้วก็เลือกที่ทีมชาติไอร์แลนด์รหัสแผน 1 17 9 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับพี่น้องกด default ไป ก็จะเป็น formation 5 3 2 นะครับทีมชาติไอร์แลนด์ครับเทคนิค long ball ครับพี่น้องรหัสแผน 1 17 9 ครับไปดู formation ที่หลายคนชอบเล่นนะครับถ้าใครเล่นแท็กติก long ball นะครับรหัสแผนก็แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน 471 ไปที่ตัสโมสร ไป team setting ไปที่ best team ครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ทีนี้ตามหา AFC แชมเปี้ยนลีก2ครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่1ครับรหัสแผน 471 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 41 41นะครับเทคนิค long ball จัดจ๋าเลยรหัสแผน 471 ครับสโมสร FC นาซับครับพี่น้อง ไปดูตรงนี้นะครับเป็น formation 4 2 3 1 ที่มี การรับ 1 ตัวแล้วก็เซนเตอร์ฟิล1ตัว เทคนิค long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน 4722 ไปที่แต่สโมสรไป team setting ไปที่ best team ครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็ตามหา AFC Champions League 2ครับ เลื่อนหาครับพี่น้อง หาสโมสรนี้นะครับรหัสแผน 4722 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 2 3 1 ครับนี่ครับการรับ 1 ตัวเซนเตอร์ฟิล1ตัวครับเทคนิค long ball รหัสแผน 47 22 ครับไปดู formation นี้ครับหน้าคู่ปีก2ข้างนะครับเทคนิค long ball จ๋ารหัสแผน 46 24ไปที่แต่สโมสร ไป team setting ไปที่ best team ครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ทีนี้ตามหา AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับเข้าไป ลงมาข้างล่างสุดเลยครับในสโมสรสุดท้ายเลยล่ะแผน 4624 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 4 2 ครับเทคนิค long ball ครับหลักแผน 4 6 24 สโมสรเซ็นทรัลโครสมาริเนอร์ครับ ไปดูแผนนี้ครับแผน meta นะครับสัปดาห์นี้เป็นแผนใหม่ทีมใหม่ที่มีแผนนี้ด้วยเทคนิค long ball ครับหลักแผน 177 ก็ไปที่จัดสโมสร ไปที่ setting ไปที่ best team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปเลือกที่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ตามหาครับนี่สโมสรนี้นะครับหลักแผน 177 ก็เดินไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 2 2 นะครับเป็นทีมใหม่ที่มีแผนนี้ครับเทคนิค long ball นะครับหลักแผน 4 7 7 ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนเทคนิค long ball ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีคนขอเข้ามาครับถ้าใครอยากได้แผนแบบไหนเพิ่มเติม formation แบบไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากได้ ลักษณะสไตล์ลักษณะแบบไหนนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ